สวัสดีเพื่อนที่รักบอนสีและรักการปลูกทุกท่านนะคะ วันนี้ทางฟาร์มคุณแม่เปล่งก็มีเคล็ดลับที่เคยนำเสนอไปแล้วมาบอกอีกทีนะคะ เผื่อว่าเพื่อนๆจะลืมค่ะ วิธีนี้นะทางฟาร์มคุณแม่เปล่งเนี่ยจะใช้เป็นประจำเลย ทุกๆ15วันค่ะ เราจะใช้ส่วนผสมแค่2อย่างนั่นเองนะคะ ก็จะมีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วก็เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องไปเจาะจงนะคะ ว่าเครื่องดื่มชูกำลังเนี่ยจะเป็นยี่ห้อไหน ยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ บอนสีที่สวยๆที่เห็นอยู่เนี้ยเราใช้ตลอดนะคะ ทางสวนเนี่ยเราจะใช้สลับปรับเปลี่ยนกันไปนะคะ สูตรที่ทางฟาร์มของเราเนี่ยให้เพื่อนๆดูทางเราใช้ทุกสูตรนะคะ แต่ก็สลับไปทุก15วันบ้าง1อาทิตย์บ้างค่ะ ทางฟาร์มคุณแม่เปล่งแนะนำให้เพื่อนๆรดตอน4โมงเย็นนะคะ เพราะว่าเขาจะช่วยได้ดีเลย เพราะว่าทางเราเนี่ยจะรดประมาณ4โมงเย็นเท่านั้นค่ะ หรือถ้าช่วงเช้าเนี่ยเพื่อนๆอย่ารดเกิน 11โมงเช้านะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ เพื่อนๆก็ลองเอาไปทำดูได้นะวิธีนี้เราจะเริ่มจากการเตรียมน้ำ5ลิตรใส่บัวไว้ค่ะ แล้วก็เอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ย1แก้วน้ำนะคะ หรือว่า200มิลลิลิตรค่ะ ตามด้วยนะคะ อย่าลืมค่ะ อันนี้คือ เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ ใส่2ฝาพอค่ะสำหรับน้ำ5ลิตรนะคะ จากนั้นเราก็ผสมกันนะคะ พักไว้สัก5นาทีก็ได้ค่ะ เพราะเพื่อให้ เครื่องดื่มชูกำลังแล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยเขาทำงานก่อนค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะทดลองก็ลองเอาไปรดนะคะ ต้นที่เขาไม่งามเขาไม่สวยดูก่อนนะคะ แต่ว่าทางฟาร์มคุณแม่เปล่งเนี่ยส่วนมากบอนสีจะสวยค่ะ เพราะว่าเราดูกันอย่างใกล้ชิดมากๆค่ะ เพราะทุกๆวันเนี่ยเราจะเดินเข้ามาในสวนนะคะ เพื่อนๆก็เนี่ยค่ะลาดไปตามกกแบบนี้เลย ลาดไปให้ทั่วค่ะทุกๆต้นที่เราต้องการจะบำรุงนะคะ เพื่อนๆลาดไปเลยไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะว่าเขาจะงามมาต้องใช้เวลาหน่อยนะคะ จะประมาณสักเดือน2เดือนเนี่ยเขาก็จะงามขึ้น เพื่อนๆสามารถที่จะลองเอาวิธีที่ทางฟาร์มคุณแม่เปล่งเนี่ยทำไว้ให้ดูแล้วก็มาลองทำดูนะคะ เห็นไหมคะต้นบอนสีของฟาร์มคุณแม่เปล่งเนี่ยส่วนมากพวกเพี้ยอะไรตอนนี้ไม่มีแล้วนะคะ เพราะว่าเราดูแลกันใกล้ชิดมากๆเลย เราจะเดินเข้ามาดูในสวนนะคะ ว่าเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ ทุกต้นจะสวยหมดทุกต้นบางต้นอาจจะเขาทิ้งใบทิ้งหัวมาตั้งแต่ตอนที่หน้าหนาวนะคะ ตอนนี้เขาก็เริ่มแตกใบยิ่งสวยกว่าเดิมค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากให้บอนสีแตกพุ่มใบสวยสีสดแบบนี้นะ ก็เอาวิธีนี้ไปลองดูค่ะ ถ้าเกิดว่าบอนสีเริ่มจะเหี่ยวๆเนี่ยเพื่อนๆสามารถจะใช้ เครื่องดื่มชูกำลังผสมน้ำราดรดก็ได้นะคะ สำหรับวันนี้ฟาร์มคุณแม่เปล่งก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ กับการปลูกบอนสีและไม้ฟอกอากาศ